สวัสดีครับ วันนี้ก็มาแบบ full นะครับ full option แต่งเต็มมาเพื่อรีวิวชุดของ MODEKA PANAMERICANA สอง นะครับ ก็คือรุ่น สอง เนี่ยก็คืออย่างตัวที่ผมใส่อยู่นี่ก็เป็น Pan สอง เหมือนกัน ก็คือต่อยอดออกมาจากรุ่น Pan หนึ่ง ที่ออกมาวางวางวางขายเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบแปด ปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็ ห้า ปีแล้วครับ อันนี้ Pan สอง ก็คือพัฒนาต่อยอดมาจาก Pan รุ่นแรกนะครับ ทีเนี้ย Pan สอง กับ Pan รุ่นแรกต่างกันยังไงเนี่ยผมมีคลิปทำไว้แล้วก็จะไม่ได้มามาบอกว่ามันต่างกันยังไงลองก็ไปดูในคลิปย้อนหลังดูนะครับ ส่วนทีเนี้ยอันนี้ก็จะเป็นสีของ Collection ปี สองพันยี่สิบสาม ส่วนที่ผมใส่อยู่เนี่ยก็คือ Pan Pan สอง เหมือนกันแต่ออกมาตั้งแต่ปี ยี่สิบสอง ปีที่แล้วแล้ว ทีเนี้ยยังไม่ได้ทำรีวิวอะไรให้เพื่อนๆเลย ทีนี้ก็ถือโอกาสใส่ชุดมาดูว่า แล้วก็จะรีวิวให้เพื่อนๆดูว่า Pan สอง เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ที่พัฒนาต่อยอดมา แล้วก็เป็นที่ยอมรับของ biker หรือว่าผู้ขับขี่ชาวไทยนะครับว่า Pan รุ่นแรกเนี่ยทำยอดขายผมว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า สามร้อย ชุดต้องมีนะครับ ก็จะมีสีดำเขียวที่เพื่อนๆเห็นอยู่นะ Pan Pan หนึ่งก็มีดำเขียวกับเทาอ่าสองสีที่ออกมาแล้วก็ได้รับการตอบรับก็ที่ดีมากนะครับจากจากอ่าแฟนๆที่ขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกันเนี่ยครับ ก็ถ้าไปที่ไหนก็อาจจะเห็นดำเขียวหรือสีเทาของชุด Pan รุ่นแรกมานะแล้วก็จนถึงว่าพัฒนาต่อเนื่องมาจนถึงเป็น Pan สองที่ออกมาจำหน่ายเมื่อปีที่แล้ว ก็จะมีที่ผมใส่อยู่ก็คือสีดำเทานี้แล้วก็สี sand ส่วนปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ก็ออกมาอีกสองสี ก็มีเทาเทาเทาออกจะเทาเทาขาวแล้วก็น้ำเงิน แล้วก็จะเป็นสีเทานะครับสองสี แต่ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูรายละเอียดกันนะครับว่า Pan สองเนี่ยมีคุณสมบัติ ทีนี้มาดูกันต่อเรื่องอ่าฟังก์ชันของเขานะครับว่า Panamericana สองเนี่ยมีอะไรมาบ้างอ่าเดี๋ยวกล้องมันเถิบเข้ามานิดนึงจะได้เห็นภาพนะครับชัดๆหน่อย ก็ตั้งแต่ตัวคอเสื้อเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวมีปรับระดับได้นะฮะตรงปิดตรงนี้กว้างแคบนะครับ ตรงนี้จุดแรกเลย ก็ใช้เลื่อนกระดุมตรงนี้ไปกว้างแคบนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะมีจุดเกี่ยวตรงนี้นะครับอ่าสำหรับคนที่ไม่ต้องการติดคอเสื้อเพราะว่าบางทีจะอึดอัดก็เกี่ยวไว้ได้นะครับ ซิปด้านหน้า จะเป็น วาย เค เค ตัวใหญ่มากนะครับ เบลเลอร์เลยตัวนี้เพื่อนๆอ่าเห็นไหมฮะแล้วก็ตรงนี้จุดสำคัญของ Pan ที่มาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วก็คือ ตัวเปิดช่องลมที่หน้าอกนะฮะซ้ายขวาอ่ามีเหมือนกันเป็นแม่เหล็กแบบ fist lock นะครับพอเราเสียบเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเป็นแม่เหล็กดูดไปเลยปั๊บเวลาใส่คีย์อยู่เนี่ยอาจจะทำให้เปิดง่ายขึ้นแล้วก็ล็อกง่ายขึ้นสำหรับแม่เหล็กนะฮะและส่วนด้านแขน ด้านแขนก็จะมีช่องลมนะฮะ รับรับลมอีกจุดหนึ่งตรงนี้ ก็ซิปจะเป็นสองด้านนะครับ เปิด เปิดขึ้นเปิดลงได้สองด้านนะครับ ตรงนี้ แขนตัวนี้ก็จะเป็นแบบปรับรับรัดระดับอ่า เป็นแบบนี้ฮะ เข็มขัดรัด เลื่อน ไม่ได้เป็นแบบตีนตุ๊กแกแล้วสำหรับตัวนี้นะฮะอ่า ส่วนปลายแขนก็เหมือนเหมือนเดิมครับที่คล้ายๆกับทอนที่รีวิวไปรุ่นที่แล้ว ก็คือโมเดก้าตั้งแต่พวก เอ่อ เอฟ ที แอร์ ทอนอะไรพวกเนี้ย พอจนมาถึงแพนสองเนี่ยไอ้ซิปตรงเนี้ยมันจะไม่มีละก็คือจะเปิดกว้างเพื่อที่จะทำให้สามารถใส่ถุงมือได้ง่ายขึ้นนะฮะตรงนี้ อ่า แล้วก็อีกจุดส่วนกระเป๋าก็จะมีด้านหน้าให้สองใบนะครับ จะเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับ waterproof สองใบตรงนี้ นี่ฮะก็จะเขียนไว้เลย waterproof นะครับ สองใบ ส่วนด้านในก็จะมีกระเป๋าซ่อนอีกหนึ่งใบนะครับ ตรงนี้ และที่สำคัญอ่าเดี๋ยวกล้องมาทางผมหน่อย อันนี้สำหรับแพนสองเนี่ยจะมี option เสริมนะครับสำหรับนี่ฮะ สามารถใส่การ์ดหน้าอกได้นะครับ อันนี้เป็น option เสริมนะครับ เพิ่มได้นะครับ ตรงนี้ อันนี้อันนี้ชุดผมเองผมก็ใส่อยู่นะครับ ตรงนี้สำหรับการ์ดหน้าอกนะครับนี้โอเค ส่วน ด้านหลัง เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับว่า เนี่ยฮะ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นตัวช่องลมเปิด ระบายเขาเรียกอะไร ลดความร้อนจากตัวคนขี่เนาะแล้วก็เปิดระบายออกด้านหลังให้ลมผ่านตัวเรา แล้วก็ลดอุณหภูมิจากเราเนี่ยถ่ายออกด้านหลังก็ตรงนี้ก็เป็นช่องระบายออกนะครับ แล้วกับตรงนี้จะเป็น reflect ของ สาม เอ็ม นะฮะสองด้านตรงนี้แล้วก็สกรีนด้วยโลโก้โมเนกาสะท้อนแสงเช่นกัน ส่วนด้านหลัง อันนี้ก็จะชอบสำหรับ ผู้ซ้อนนะฮะสำหรับ ไรเดอร์คนขี่ที่มีผู้ซ้อนเนี่ยมีแฟนซ้อนไปด้วยก็จะชอบกระเป๋าตรงนี้ เวลานั่งเล่นโทรศัพท์ไปคนซ้อนเนี่ยก็เอาโทรศัพท์แหย่เข้าไปฝากตัวคนขี่ได้เลย อันนี้ กับ โลโก้ไม่มีโลโก้โทษพูดผิดโทษทีตรงนี้ก็จะเป็นตัวสะท้อนแสงอีกจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ โอเค ส่วนด้านเอวก็ปรับระดับได้นะครับ ตรงนี้ อ่าตรงนี้ก็ปรับรัดระดับได้แล้วกับด้านหลังก็จะเป็น stretching area เพื่อที่ว่าเวลาเราขับขี่หรือว่าขยับตัวเนี่ย ตัวนี้จะให้ตัวได้ดีกว่า ก็คือเวลาเรา จะได้ไม่รู้สึกอึดอัดนะฮะตรงสำหรับตรงโซนนี้ โอเค ส่วนกางเกงเดี๋ยว ตัวกางเกงก็จะมีเอี้ยมมาให้ เหมือนกับรุ่นทอนนะฮะ เหมือนหลาย ๆ ของโมเดก้าหลาย ๆ รุ่นก็กางเกงเนี่ยจะมีเอี้ยมมาให้ครบหมดเนี่ยฮะผมใส่ให้ดูอยู่ อันนี้ตัวผมใส่เองเนี่ยก็ โมเดก้าทุกแทบแทบทุกรุ่นเนี่ยผมใส่ L ทั้งหมดนะก็สูง ร้อยเจ็ดสิบเก้า รอบ เอว สามสิบหก ไป สามสิบแปด ตอนนี้น่าจะประมาณสัก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด ก็ยัง L ได้อยู่นะครับ ประมาณนี้ก็มีเอี้ยมมาให้ เรียบร้อย กางเกง L เสื้อ L นะครับสำหรับส่วนสูง น้ำหนักแล้วก็รอบเอวประมาณผม ส่วนกางเกงนี้นะครับก็จะมี กระเป๋า ให้สองใบด้านข้างนะครับ เป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับ เป็นกระเป๋าทรงคาโก้กันน้ำด้านข้างสองใบก็ ใส่ ของได้ลึกพอสมควรนะฮะตรงนี้ กับทั้งที่ปรับเนี่ยฮะเปิดมาตรงนี้ก็จะเป็นช่องลมที่ขากางเกง เป็นแม่เหล็กฟิตล็อกเช่นกัน พอขี่จริงๆลมก็จะเข้าเนี่ยเวลาท่านั่งอย่างนี้ลมก็จะเข้าตรงนี้ อ่า แล้วก็ตัวตรงนี้ก็จะเป็นตัว กันลื่นนะฮะเอาไว้หนีบถังน้ำมันกะตรงนี้ กางเกงนี่ก็รีวิวตัวผมไปได้เลยนะก็ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Heat Shield หรือแผ่นกันความร้อนของ DuPont Kevlar ที่เวลาเราขาเราเนี่ยเวลาคนขี่ขาคนขี่เนี่ยจะไปอยู่ระหว่างเครื่องนะฮะ ยิ่งถ้าเป็นเครื่องยนต์ที่แบบ ร้อนๆเนี่ย อาการร้อนเนี่ยถึงขาแน่นอนตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะทีเดียวนะจากประสบการณ์ที่ขี่มา นี่ฮะแล้วก็ตัวนี้ผมใส่รองเท้ากับกางเกงกับรองเท้าบูทนะฮะ เป็นของ Adventure Touring ก็อย่างที่บอกฮะตัว แผนสองก็ขากางเกงค่อนข้างใหญ่นะครับ เนี่ยผมใส่บูทเต็มมาให้ดูเลยว่าเอากางเกงเนี่ย ครอบรองเท้าไปได้เลยนะครับ นี่ฮะก็รูดปกติ ตัวนี้เป็นบูทยาวของ Forco รุ่น Durant นะก็ค่อนข้างใหญ่ก็มาเต็ม โอเคส่วน ตัวชุดแพนสองเนี่ยจะมาพร้อมการ์ดมาตรฐาน ซี อี มาตรฐานเนี่ย มีไหล่สอง ไหล่สองศอกสองแล้วก็หลังหนึ่งนะฮะส่วนกางเกงก็จะมีสะโพกสองแล้วก็หัวเข่าสองเป็น SATEC Level สองนะฮะอันนี้ผมหยิบแผ่นหลังมาให้ดูนะครับอ่า แผ่นการ์ดหลังด้านตาจะประมาณนี้ครับเป็นเลเวลสองทั้งตัวนะครับ ส่วนอย่างที่บอกว่าถ้าลูกค้าท่านใดต้องการอัปเกรด เพิ่มการ์ดหน้าอกเข้าไปอีกก็อันนี้เป็น option เสริมละสำหรับการ์ดหน้าอกเดี๋ยวต่อกันครับสำหรับชุด Panamericana สองเนี่ยฮะก็จะเป็นชุดสำหรับสามฤดูก็คือจะมีชั้น inner กันฝนแล้วก็กันหนาวมาให้ฮะ อันนี้ที่ชอบมากๆหลายๆคนชอบมากๆก็คือ inner กันหนาวของตัว Panamericana สองเนี่ย ก็คือมีให้ตั้งแต่รุ่นแรกและ Pan หนึ่งก็คือตัว inner กันหนาวเนี่ยสามารถ แยกเอาไปใช้ได้นะไม่จำเป็นจะต้องว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วถึงจะได้เอาตัวนี้ไปใช้ก็คือ ขับรถยนต์หรือว่าไปแคมปิ้งหรือไปอะไรเงี้ยเอาตัวนี้มาใช้เป็นแยกใช้ได้เลยนะ ตัวนี้สวยมากเป็น soft shell jacket เนี่ยฮะ สวยจริงๆแล้วก็มีโลโก้ MODEKA แล้วก็ตรงนี้ปักนี้สวย โอเคส่วนนี้ก็จะเป็นตัว inner กันฝนนะฮะตัวนี้จะเป็นของ Sympatex นี่ ก็มีมาให้ครบเซตเลยนะครับสำหรับตัว Panamericana สอง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นสีใหม่นะฮะของ ปีนี้เนี่ยฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีสีเทา เป็นคอลเลคชันของปี สองพันยี่สิบสาม ที่ออกมาใหม่ แต่ทีเนี้ยผมไม่มีไม่มีไซส์ยังตอนที่ณรีวิวที่วันนี้ยังไม่มีไซส์ผมที่จะมาใส่ให้เพื่อนๆดูก็เลยเอาของของผมเองเนี่ยใส่ตั้งแต่ปีที่แล้วมา ก็เอามาทำรีวิวให้ดูว่าหน้าตาเป็นอย่างนี้ ส่วนเรื่องการใช้งานเรื่องระบายอากาศ อันเนี้ยคือชุดที่ผมใส่จริงๆมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะที่ออกมา ก็ใช้ออกทริปไปประมาณ สามสี่ รอบ ก็มีไปเขาค้อรอบนึง ไปอ่ะสปันน่านรอบนึง แล้วก็ไปช่วงนครพนมรอบนึง ก็จะออกไปประมาณ สามสี่ ทริป แล้วก็เมืองกาญอีกรอบหนึ่งก็จะเห็นผมใส่อยู่ชุดนี้ ถ้าเพื่อนๆที่อยู่ในเฟซผมก็จะเห็นผมใส่ชุดนี้อยู่ก็คือถ้าอากาศช่วงประมาณที่ไปเนี่ย วิ่งตอนนั้นก็ประมาณกุมภาที่ไปนครพนม ก็อุณหภูมิอยู่ประมาณ สามสี่ สามห้า ก็บอกว่าไอ้ช่วงช่องลมที่เราเห็นอยู่เนี้ยช่วยได้เยอะครับ ช่วงไปที่นครพนมก็ร้อนอยู่นะ แต่ทีนี้เวลาผมขี่จริงผมก็เปิดหมดเลยนะ ถามว่าลมเข้าไหมเข้าเข้าหมดนะครับ อย่างที่บอกก็คือลมจะปะทะเราเนี่ยอยู่ที่ผมอธิบายไว้หลายๆหลายๆรีวิวก็คืออยู่ที่รถที่เราขี่ด้วยแล้วก็ความสูงของผู้ขี่ แล้วก็รถผู้ขี่มีส่วนที่จะทำว่าลมเนี่ยจะสามารถปะทะเราได้ไหม แต่ทีเนี้ยเท่าที่ลองเองอย่างของรถผมก็คือ เค ที เอ็ม เนาะ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์ ตัวรถไม่หนามากกับตัวผมที่ค่อนข้างสูงก็จะทำให้เรื่องลมปะทะเนี่ยยังโดนผมอยู่ อ่า ก็ยังรู้สึกว่าไม่ได้ร้อนจนแบบทนไม่ไหว น้ำหนักชุดกลางๆนะครับ พูดถึงเรื่องของน้ำหนักของชุดเนี่ยสำหรับผมที่ใส่มาหลายๆยี่ห้อที่เอามาลองใช้เมื่อก่อนนี้ก็ผมว่าน้ำหนักกลางๆไม่ไม่เบานะฮะ แล้วก็ไม่ได้หนักจนแบบทนไม่ไหวสำหรับชุด MODEKA Pan สองรุ่นนี้นะครับ โอเค ก็สำหรับท่านที่สนใจแพนสองก็จะมี เดี๋ยวจะฝากลิงก์ไว้ที่ Shopee นะครับ หรือว่าจะแล้วก็ ไลน์ แอดร้านด้วย ก็ฝากเข้าไปติดตามได้ครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe อ่าเพื่อติดตามข้อมูลใหม่ๆให้ผมด้วยครับ ขอบคุณครับสำหรับรีวิววันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ